เขาบอกว่าที่จะขายเนี่ยเพราะเงินช่วยลูก
อะไร
โดนฟ้อง เท่าไหร่ก็เท่านั้นพี่บอยช่วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ผมช่วย50,000
50,000 บาท
ไม่เอา ไม่จะให้คือคุยกันว่าจะขาย5 องค์ ผมก็ให้5 องค์ <coughs>
บอยฮะ เขาบอก
ไม่เอาเลย เห็นเฮียบอกว่าให้ผมช่วยผมก็เลยให้ราคาแพงๆ แต่ถ้าไม่ขายไม่เป็นไรผมไม่เอา50,000เอาไอ้เจเอาเงินให้เฮียเขา50,000
อันนี้เก็บ
คือพอดีเขาเจ้าของคนนี้เขาบอกเขาโดนฟ้อง บอกให้ขอให้ผมช่วยหน่อย ผมบอกผมเช่า50,000นั่นแหละนะครับเพราะว่าเกินกว่านี้50,000เท่าทุนผมก็ขายเหมือนกัน หรือขาดทุนหน่อยผมก็ขาย บางทีแค่ช่วยกันไป